ดีป้าลุงบ่กับช่องน้องมินนี่
ตำปกๆนี่เฮ็ดหยัง
จ้องไปก็
ช่องน้องมินนี่
บ่อุ้ยสบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังป้าดำ
ลาบปลา
ป้าดำไอ้เคนว่ะขี้เกียจแลนมาไปไอ้เคนว่ะป้าดำเย็นป้าดำเย็นมัน <laughs> ไอ้เค ขี้เกียจ
ถามป้าดำเฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดหยังกิน
ว้าว
ลาบปลา
มีหยังแหน่
ลาบปลามีหยังแหน่
แกงหน่อไม้
ปิ้งปลา
ต้มปลาแล้วก็ปิ้งปลา
ให้มันเห็น เออ
ลาบปลากินกับ
ห้าหก
ยอดสะเดา
เจ็ด แปดเก้า 10 1 2 3
ก่อนก็ดึงจากจะบ่ขึ้นเลย
4 5 6
มันจูบ
7 8 9 10 11 12 13 14
ลาบปลาให้พ่อใหญ่กินขนาดละบาน้อยพ่อใหญ่ป้า
15 16
จะแม่นมันเขตลาวอ่ะ
17 18 19 0 10
19แล้วยังบาดนี้
เอา
0 10มันมีแต่ศูนย์ 0 10 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7
เลือกมันอยากอันนั้นเด้ ว่าดีๆว่าดีๆอย่าว่า นับหนึ่งสองสามปฏิสูนเนี่ย ไปจูไพ่นะ
ประดำ10นะ10นะศูนย์ ศูนย์นะ10 10นะศูนย์ศูนย์นะ10 8 8 9 9 9 9 8 8
นัว จะได้ป้าลุงเสือบอกหวยแล้วฮะ
โมเมน
88 99 99 88อยู่
8 8 9 9 9 9 8 8พักพัก8 8 6 6 4 4 5 5 5 5อ่ะ1 1
เป็นตะกินตะกินหนูหน่อยมาเบิ่งดูฮะ
ไม่ใช่ อันนี้ มันจะคือขี่เลยประดำ
ถูก อ้าวเว้าไปเลยบาทนี่
ลาบแล้ว ลาบปลา
นี่แหละเขาห้องลาบเหลว
มีนโบดับแล้ว มันจะคือโอวัลตินนี่
ลาบแล้วหางลาบปลาดอกว่าบ่แม่นลาบเหลว
หลับปลา
จะเอาแล้วนะแต่มาละ
<laughs> ผมกินหน่อยปิ่งปลาสุกแล้ว
ยัง มันติด
ใจเย็นๆ
แล้วปลำแกงหน่อไม้
ยัง
นี่ใส่
นี่เด้
ใส่ ไม่ใช่ อันนี้ มันคือสีเขียวอะค่ะ
ป้าเป็นตาแซ่บบ่
เป็นตะเสบ
ให้ป้าลุงเบิ่งนำมึงดูค่ะ ป้าเป็นตาแซ่บบ่ป้าลุงว่าซิ
ปลาดำจะแกงเพชรเยอะ
อันนี้ข้อยก็บ่จักแล้วข้อยเก่งซื่อแม่ ติ้งเจ้าตำ
เป็นยังไม่ติงตาม
ข้าวเบื่อ
ไพ่เป็นคนใส่หมักผิกมันนี่
แม่ติ้งเจ้าหั่นแหละ
อะไร ใส่ไรหนูอยู่
จักแล้ว บัดขวบเก่าที่ว่าสิตกอีกบ่จักเนาะ
ลุงกินหน่อยแกงปลาหรือต้มปลาหน่อยปลาดำ
มันมักตกยามมื้อเช้า
ปลาดำลุงกินหน่อยแกงปลาหรือต้มปลา
ต้ม
แซ่บอีหลีเด้อ
<laughs>
คนมักตกยามมื้อเช้าตอนตี 4 3 ตี 4ตก
แห้งนี่ได้มื้อเช้านี่
ปลาดำมันเบิ่งในกล่องมันไก่
ผ้ากระเตะขึ้น
บ่ข้อยบ่ได้ยินตอนปากแตก
เออเขาบอกเขาปิดโทรศัพท์
ได้ยินเออ บ่ได้สนใจนอนนอนอยู่หั่น
ปิดโทรศัพท์เด้อว่ะ
แจ้งก็บ่ลุกนอนอยู่หั่น
ผ้าแตกอะไรได้คืนนี้นะ
เป็นยังอย่างผ่าเตะปลาดำ
บ่ได้เมื่อย
พ้นตกบ่
ข้อยก็ลุกมาเอามาเขา
ปลาดำมึงดูมันหุ่งแต่แถดังไพ่เมียน อีเผือกว่าไปพิงไพ่นะหรือบอกเป๊ปซี่หนังเพียงไพ่ก็รอดอยู่
จักแล้ว เอ้ยเสือมันบ่ตกสิแล้ว ป้าก็บ่รู้จัก
มาพิงไพ่อยู่พุ่น หุ่นประดำมองโพ ผู้ประดำมองโพ น่ามองนะ
เบิ่งข้อยขอเอาถ้วยก่อน
คือเอาถ้วย
จุกน้ำร้อน
เหม็นบึง ถ้วยปลาโลจอง ใส่จองไข่เนาะ
จุกน้ำร้อน
ปลาดำที่ยังอ๋ององก้นสิคอยเลยตีพอก็บอกกล้าถ่ายตี
โอ้ยลืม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  ลืม
<laughs> อองใส่อีก
ว้าย
ไปเด้อ
แต่ละ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
มีเรื่องลาบซุปกะปิ
เนี่ยละ
เสนอเมนูร้อย มี
ต้มปลาแกงหน่อไม้ ลาบปลา หมักแตง
พักดิ
หมักถั่ว
ของปลาลุง
มาเด้อว่าลุงกิน
แซ่บแซ่บอาหารบ้านนา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้าน้าอาทุกคน มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
ฮ้องลุงกินน้อยเข้ามา ป้าดำเข้ามา
กินน้อย
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
น้ำต้มฮ้อนๆ กลายเป็นเย็นหมดเลยเฮ้ย 13 องศาพี่น้องเอ้ย
กินกันแน่นอน
ไม่ไหวจริงๆ
แม่เฮ้ย เข้ามา
แย่แย่ เข้ามา มาที่กินยังไหม
มาเด้อพี่น้อง
เผ็ดเหรอ
กินก่อนค่ะ
กินโลด
ไม่มีสีนะ ใช่ครับ
ลูกอีเผือกมันบ่หนาวบ่
เข้ามา กินได้ เข้ามา เจ้ดำ
อันนี้เนาะ ลงเลย เข้ามา เข้ามา คอยสินั่งทางนี้
เฮ้ย
เออ มันแตะซอยแล้ว
ซอยแล้ว
ได้แล้ว
ค่อยออกมา
ไผแน่เอาลูกอีเผือกมาบ่ หืม
อีเอื้อนตัวหนึ่ง
สองสองแล้ว นี่
อีกสองตีน
เธอเอามาสองบ่
จ้า เจ๊เอาสองเถอะ
แล้วไผอีกเหลือตัวหนึ่ง
มันหมาแม่ตัวเดียวกว่าเถื่อนี่นะ
ตาม ตามหมาแม่จะสั่ง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ
ให้เอาอีกตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียว
จ้า
มาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
อยากได้
มาเด้อ
มันอาจจะได้จักเก้าตัวนี่เนาะ
อาหารเฮาหลายอย่างเลยมื้อนี้
โอ้ย หนาว
ถือคนละเมนูเลย
ฝนตกหมดคืนนี้ก็เป็น
มา ข้าวแลง
อาหารแลงพี่น้องจ๋าเยอะมาก
เมื่อคืนนี่บ่แห้งปานใดหรอวะ
วางสิแจ้งเฮ้ย
ว้าแห้ง เอาห้องบึ้มบึ้มอีแม่ซ้อนปิดเครื่องผัดแนวซะ
ปลาจิซิมแกงหน่อไม้เจ๊ดำ
พวกน้องชาละว่าลุกปิดโทรศัพท์อยู่
ตุ้มบาทเดียว
แล้วก็แล้วเลย
แม่นจะกินหลายเด้อแก
แล้วเลยนอนหลับ
นัวปะ
เดี๋ยวมันสิหล่น
ไปแล้วนัวบ่มี
นั่งดีๆ นั่งดีๆ ลอย
หัวลกหัวหล่อน
เจ้ากินลาบปลาดิบมาเลย
ผักกระเดา
เจ้ากินตัวใดหนู
กระโดน
แกงหน่อไม้ปลา มันไม่มีคนไหม
ในหัวจะเป็นหยังซะ
ผม
เนี่ยบอกวิธีเนาะ
ผม
แล้วมันสิหล่น
ไม่ต้องมือ
ผมหล่น
ผม
แกงหน่อไม้ยำแรงพี่น้องจ้า สดทันทัน เป็นเย็นจ้ะ
ข้าวบ่ฮ้อนซ้
เจ้าจะให้กิน
แล้วก็เอาก่อนหน่อยเลยเอา
ก้างเต็มอยู่
เอาเป็น
ปิ้งปลา
ตักออกมาจากหม้อปุ๊บเย็นปั๊บ
ไม่เอา
คันอากาศร้อนนะนานฮ้อนนานเย็น
มันที่กัดตัวนี้ จะกัดเด้อ
โอ้จูบให้
มันบ่มีอากาศร้อนเฮ้ยปีนี้นะเฮ้ย ตั้งแต่นั้นมานางเอ็งยังไม่ได้เปิดพัดลมนอนเลยเฮ้ย
เอ็งเปิดลายพื้นอยู่นะ
นี่มันจักเดือนแล้ว
อันก็ฮ้อนมื้อนั้นมื้อเดียว
สวงกันลงเว้ย
เขาก็เหนียวนะ
เขาเล่น
เอาลงมา
เขานึ่งแต่ละมื้อโอ้ยกูกินเมื่อวานนี่ก็สามติ๊บคือเก่า
วันก็เต็ม
มื้อนี้ก็ไปกินข้าวเพล
ลาบปลาแซ่บแซ่บมิน
นี่กินเองเนาะ
เอายังไก่มา
คือว่ามาทำไก่เรา หลาบป่าปานนั้นกินน้ำมันน้ำมัน
มันสิจำนานป้าบ่
จำบ่
กินอยู่
เอาแกงมาเขามากึ่งกลางสัว
เอาอยากเข้าไป
ย้ายตำแหน่ง
มาแล้ว
เอา
ยอดผักกระเดา เบิดฤดูผักกระเดาแล้วแต่ยอดมัน
สุกแล้ว
ดอกมันเป็นหมากไปแล้ว
หนอกแจ้งกับสุกแล้วเนาะ สมไหมเนาะ ปลาถึกในมัน
ปลาดำจุกเขาแข็งเขา
เอาไหม
เยอะลูกกินโลดนี่ตอนน้ำไม้นี่ เออไปแล้วเนี่ยเยอะลูก ห้ามดราม่าได้เพีย
แสบท้องเลยแกงใหม่เพชรโผดบ่
เพชรในไทยเนี่ย มีเงินเพชรนะคือว่า
มีแต่บลมนะเฮ้ย
ไปใช้ลอย
พัดลมมันจะสีหวานได้ได้
กินแม่กินน้ำ
เบิดมื้อมื้อนี้ลม
ลมพัดลมเย็น
เต็งจนบ่ผูกงัวมื้อนี้เต็งลงไปมื้อเช้านี่ป๊าดโธ่เต็มตารางจะเผือกอยู่
ๆอืม
โจร
โจร
จนงูอ่ะ
มันบ่กล้าออกเดิน
อืม
บ่กล้าออกโถงมันหนาว
มันจะมากินซาวเทียงตัวบ่เฮ้ย
อืม กินไก่ยังกว่าตัวหนึ่งเฮ้ย
หืม
ไก่ผูเสีย
ไปถูเสียบ่เฮ้ย
อืม
มันเสียหรือเขากินไปเฮ้ยหรือเขาจะไปกิน
สงสัย
เอาบ่
จบเลย
กิน
นี่ผักกะหล่ำ
คนจับไปกินคือสิบ่แม่นคนไกลดอกเฮ้ย
อืม
คนเคยเที่ยวลงไปแถวนั้นแหละ เขาไปเห็นบ่อนมันนอนไว้แหละ
นี่อะ กินแล้วมันบ่ได้เผ็ดแม่บ่ได้เฮ็ดเผ็ด
แซ่บบ่หนู แซ่บบ่
แซ่บเบิด มันเนี่ยแซ่บเบิดทุกอย่าง
ตัวได้แซ่บกว่าหมู่
แกงใหม่กับตบปลา
นัว
เมื่อวานนี่นะ
ใช้ตัวได้ต้มปลา
เมื่อวานเนี่ยนะขี่รถไปนะทางพุ่นนะน้ำหง
อ๋อ
นี่น้องสาวล่ะ
ทีบได้ เมื่อวานนี่นะเฮ้ยฝนตกแห้งได้
เออเออ ไปมากับบ่แห้ง
อืม
บ่ได้สังเกตเป็นตาย้านเลย เออ เขียวเลย
กลางบ่นะ โอ้โอ้ขี้มันบ่
เออขี้มัน
กะมัน
โอ้
ปะมัน
ในรังมันน่ะดิ
บอก ก็เลยปะมัน ลองกะไม่เคย
ได้ปลาปิ้งนี่แม่น
ปะเป็นกะมันซุย
อืม
เด้นะพื้นท้องมันนะมันบ่มีกะ
ว่าเขาเหลือกันนะ
อันนี้แกงหน่อไม้ เอาแกงหน่อไม้เขี่ยไม้คอย
อืมอย่าแกล้งน้ำมันให้ลูกแม่
อ๋อ
ต้องใช้แกงหน่อไม้แซ่บกว่าหมู่
อันเนี้ยมา ส่วนจะมาคุงก่อน
บ่ไผก็กินดี
ชวนตำบักหุ่งแข่งกันอีกได้
ได้อาจารย์ดีตำสอนตำมือเดียวกันนะ
อาจารย์ใช่
ที่เปิดร้านแข่ง
น้องสละ
นี่ในตอนมันจะคือบ่กิน
เขาโทรมาอยู่หน่อย เขาโทรมาอยู่บ่
โอ้ย
โอ้ยว้าวอยู่หมูเลย
อยู่ หมอนแหกก็ ความจำ
วางแรกนี่ได้โทรมาอยู่บ่
เอาถูกบ่ปะ ถามแม่อีกได้
เป็นบ้านะเออ
เจ้าของเป็นคนว่า
บ่ถามบ่
แกงหน่อไม้กินอย่างเหาะ แรง
มื้อนะ
อืม
มื้อเบิ่มื้อยามแลงกินอีก
อืม นี่บอกแกงหอยจ้ะ
มะนาวเฮ้ยไปใส่บ่ได้
อืม
วนกินอยู่นี่แหละ
มาแล้ว
เอาไปกินอ่ะ
มีกันทอยของพี่หนังอยู่
ก็คืออย่าไว้เลย
อิ่มแล้วก็ย่างแล้ว
ก็อิ่มไว้ครับ
แซ่บที่สุดตัวใด
นี่กับนี่
มันยังมีสองตัวอีก
เต็ง
สุลาปะบ่ได้ครับแซ่บ
นี่ลุงเขาว่าบ่คือกัน
เจน้ำมันต้องกินตอนเที่ยง
อืม
ไว้แกงกระเทียม
ลาเลยพี่น้อง ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่สบายดี
วันนี้แกงตอนเที่ยงบ่มี